โอเคครับวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยครับคนถามมาเยอะว่า power กลางแจ้งเนี่ยหรือ power เครื่องเสียงธรรมดาเนี่ยตามไฟบ้านเนี่ยสามารถใช้บนรถยนต์ได้ไหมครับผมครับแล้วก็เครื่องเสียงรถยนต์สามารถเอามาใช้ไฟบ้านได้ไหมครับผมครับนี่คำถามที่ถือว่ายอดฮิตครับผมครับก่อนอื่นครับผมครับเราต้องรู้ก่อนว่าเอาไปใช้งานอะไรครับผมครับเช่นวัตต์ power เนี่ยก็มีความสำคัญมากเราเอา power 10,000 วัตต์ไปใช้ในแบตเตอรี่เล็กๆเนี่ยก็ไม่ได้เราเอา power 10,000 วัตต์ไปใช้ switching เล็กนี่ก็ไม่ได้ครับผมครับทีนี้อุปกรณ์ที่ผมวางให้ดูเนี่ยมันคืออะไรครับมารู้เรียนรู้กันก่อนอย่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่า switching ครับ switching ก็มีหลายแบบนะครับผมครับตัวนี้ทำมาที่อะไรรู้ไหมครับผมครับ แปลงไฟ 220 ให้เป็น 12 โวลต์นะครับคิดออกไหมครับคือไฟ 210 เสียบตามบ้านเนี่ยปลั๊กไฟที่เราติดอยู่เนี่ยครับให้เป็น 12 โวลต์เข้าในระบบ power รถยนต์ของเราครับตัวนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญมากครับผมครับ ถ้าตัวเล็ก แล้วก็ power ใหญ่ก็ไม่ไหวครับผมครับถือว่าไม่ไหวไม่ได้ power ใหญ่ อันนี้ก็แอมใหญ่ด้วยตามกันเห็นไหมครับถ้าเอารถยนต์มาใช้ไฟบ้านเนี่ยเห็นไหมครับมันก็เปลืองเงินมากขึ้นแล้วก็ใช้ต้นทุนสูงมากขึ้นครับผมครับแล้ว power บ้านรถยนต์ล่ะมันต่างกันยังไงครับความดังน่ะ คือมันคนละแบบครับรถยนต์เนี่ยก็คือเป็น switching 12 โวลต์ to 12 โวลต์ครับผมครับสามารถทำไม power รถยนต์ถึงโหลดต่ำได้ เพราะว่าหนึ่งละ ไม่ได้มีการแปลงไฟอะไรเยอะมากมายครับเข้า DC ครับเข้า DC ปุ๊บเขาก็แปลงไฟเป็น DC ทันทีครับเพื่อเข้าในระบบรถยนต์ของเราครับทำให้หนึ่งละสามารถโหลดต่ำได้ครับผมข้อดีของเขาเลยนะครับโหลด0โอห์มยังได้รถยนต์เวลาแข่งกันนะครับผมครับแล้วก็ต้นทุนการผลิตไม่แพงเหมือนระบบ PA อย่างนี้นะครับผมเห็นไหมเพราะว่ารถยนต์เนี่ย400-500 200-300ยังมีนะครับเพราะว่าต้นทุนการผลิตเขาไม่เยอะเท่ากับ power พวกนี้ครับเพราะว่า DC to DC เฉยๆนะครับผมครับทีนี้รถยนต์เห็นไหมครับรถยนต์ก็มีหลายเกรดเหมือนกับเครื่องเสียงบ้านนะครับผมครับมี class D class AB เหมือนกันนะครับผมครับมีหลายคลาสเหมือนกันครับเพราะว่า class D เนี่ยเขาใช้ขับเบสโดยเฉพาะนะครับผมครับ class AB ก็ใช้ขับกลางขึ้นมามากมายครับแต่รถยนต์สมัยนี้ก็พัฒนาไปเยอะครับ class D ก็สามารถขับเสียงกลางได้แล้วนั่นเองครับผมครับแล้วเมื่อกี้นี่คือหลักการทำงานของพวกรถยนต์ครับถ้าอยากได้มาใช้ไฟบ้าน ต้องมี switching ตัวใหญ่เพื่อให้โหลดของเขาครับผมครับก็สิ้นเปลือง2เท่าครับผมครับต่อมาครับ power กลางแจ้งธรรมดาไปใช้บนรถยนต์ก็เหมือนกันครับเราก็ต้องมีอินเวอร์เตอร์ไปครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวแปลงไฟ 12 โวลต์ให้เป็น 210 อย่าสับสนนะครับอันนี้แปลง 220 ให้เป็น 12 โวลต์นะครับผมครับอันนี้แปลง 12 โวลต์ให้เป็น 220 อย่าสับสนครับตรงนี้ครับผมครับ หลักการทำงานก็เหมือนกันครับผมครับ power ตัวเนี้ยยิ่งวัตต์สูงอินเวอร์เตอร์ก็ต้องยิ่งวัตต์สูงตามครับตัวเนี้ย 3,600 วัตต์เห็นไหมครับเนี่ยอย่าง power ที่ 600 วัตต์เนี่ยก็สามารถไปกันได้แต่ถ้าเอามาใส่ power พวกตระกูล พวกนู่น 5,000 6,000 วัตต์ก็ไม่สามารถขับกันได้เหมือนกันครับผมครับทีนี้หลักการทำงานของ power เครื่องเสียงพวกเนี้ยมันคืออะไรครับผมครับตัวเนี้ยเป็นระบบไฟ 210 ครับผมครับระบบเครื่องไฟไปเนี่ยก็จะผ่านระบบหม้อแปลงนะครับเห็นไหมระบบหม้อแปลงระบบหม้อแปลงปุ๊บหม้อแปลงก็จะแปลงไฟจาก 210 ลงมาครับประมาณ 40-50 โวลต์เพื่อแปลงเป็นระบบ DC อีกเห็นไหมครับมันหลายขั้นตอนครับ AC ปุ๊บไปแปลงเป็น DC ครับผมครับเพื่อให้ใช้งานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แต่รถยนต์เพราะรถยนต์นะครับผมครับ DC เข้าเขาก็แปลง DC อีกเห็นไหมครับการทำงานเนี่ยมันลดขั้นตอนการทำงานลงมา ทำให้ power รถยนต์เนี่ยมันแรงมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ต้นทุนการผลิตน้อยนั่นเองครับผมครับแล้วหลายคนถามว่าทำไมไม่นิยมทำเอา power กลางแจ้งไปใส่บนรถยนต์ power รถยนต์มาใส่กลางแจ้ง ก็แบบผมว่าแหละครับผมครับ มันหลายอย่างถ้าเอารถยนต์มาใส่กลางแจ้งเนี่ยต้องมีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ด้วยครับผมครับแล้วก็ power รถยนต์เนี่ยถ้าระบบกาวไม่ดีเลยครับผมครับมันจีนะครับหลายคนเจอครับจี้ออกตลอดออกลำโพงครับเนี่ยคือตัวสำคัญมากระบบกาวรถยนต์เนี่ยต้องดีมากเพราะว่าเป็นไฟที่ละเอียดอ่อนมากครับผมครับถ้าระบบอะไรไม่ดีต่างๆเนี่ยเรียบร้อยครับกี่แน่นอนครับผมครับแล้วก็ต้นทุนการออกงานก็ถือว่าแพงมากมีอินเวอร์เตอร์แล้วมี power อีก มันก็แตกต่างกับ PA ครับผมครับแต่ถ้า power เนี่ยไปขึ้นบนรถแห่ แบบใช้อินเวอร์เตอร์ มันก็เปลืองต้นทุนอีกครับในการใช้งานครับถามว่าใช้กันได้ไหมใช้ได้ครับผมครับแต่ผมแนะนำครับแยกกันมาเลยครับ กลางแจ้งก็กลางแจ้งไปเลยรถยนต์ก็รถยนต์ไปเลยครับใช้2ชุดไปเลยครับผมว่าคุ้มเลยครับผมครับโอเคครับประมาณนี้สำหรับใครที่สงสัยครับผมการทำงานของ power รถยนต์กับ power บ้านก็จะประมาณนี้ครับผม